สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวรถ Suzuki Gamma 2 ครับ นี่ครับ รถเดิมๆประมูลรถประมูลโรงพักนะครับคันนี้ ก็ พาชมบรรยากาศดูรอบๆเลยอ่ะ พาดูชุดสีรอบๆก่อนนะครับ ชุดสีไม่มีแตกนะครับ แต่ว่าคันนี้ขายไปแล้วนะครับ พามาชม ให้ดูว่าความเดิมของ Suzuki Gamma 2 มันเป็นยังไงนะครับ ครับเดิมสนิท เดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้พาไปดูตรงเรือนไมล์นะครับของ Suzuki Gamma 2 เนาะนี่นะครับ พอดีใส่แบตแล้วนะครับ เปิดไฟขึ้น ไฟขึ้นตอนนี้ แล้วก็ ตรงนี้ ประกับทางขวาก็จะมีตัวนี้เป็น off run กดเข้าเป็น off ถ้ากดเด้งออกมานี่เป็น run ก็คือว่าสตาร์ทติด ตัวนี้ก็เป็นไฟขึ้นกดขึ้นก็เปิดไฟหน้า นะครับนี่ ไฟก็จะขึ้น ถ้าดันลงก็จะปิด ถ้าเปิดขึ้นก็จะไฟขึ้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นไฟสูงไฟต่ำกดลงไฟต่ำไอ้กดลงไฟสูงกดขึ้นไฟต่ำแล้วก็แต่ก็ดัง นะครับเดิมๆเลยดูเลขไมล์ เลขไมล์นี่ยังหมุนนะครับ ไมล์ใช้ได้วัดรอบใช้ได้ความร้อนใช้ได้นะครับ ก็สภาพประมาณนี้คาบูก็คาบูแท้เดิม ไหนเนาะคาบูอาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ของแท้เดิมๆเลย ก็มาประมาณนี้ แล้วก็สวิงอาร์ม เขาเรียกว่าอะไรนะพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหรืออะไรที่เขาเรียกกันนะครับอันนี้ก็นี่ไฟท้ายยังออก นะครับ นี่ครับ สวิงอาร์ม ด้านหนึ่งจะตรงด้านซ้ายมือจะตรงด้านขวามือก็จะ ครึ่งเสี้ยวแล้วก็ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ เดี๋ยวลองกดไฟเลี้ยวเลี้ยวขวาให้ดู ตรงนี้ก็จะขึ้นไฟว่าไอตัว turn นะครับนี่ไฟเลี้ยวขวาก็ติด นะครับเอาไปดูไฟเลี้ยวซ้ายไปดูไฟเลี้ยวซ้าย ดูหน้าจอก่อน หน้าจอเดี๋ยวกดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับกดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเอาไปดูไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ติดมาดูไฟเบรกดูไฟเบรกเดี๋ยวเหยียบเบรกให้ดู เหยียบเบรกนะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่าหนึ่งสองสามนะครับโอเคก็เดี๋ยวจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ แต่ว่าฝนมันตกอากาศมันเย็นผมยังไม่ได้สตาร์ทไม่รู้จะติดหรือเปล่า เดี๋ยวจะลองดูก็ตรงนี้เปิดโช้คนะครับเดี๋ยวพามาดูโช้คหน่อย อันนี้ถ้าดันไปข้างหน้า ดันไปด้านหน้ารถเป็นปิดโช้คดึงมา ด้านหลังอย่างนี้คือเปิดโช้คอันนี้คือเปิดโช้คสุดแล้วนะครับเราจะไม่บิดเราจะสตาร์ทอย่างเดียว โอ้ปิดเลยนะครับ ก็ ให้มาฟังเสียงเดินเบานะ เสียงเดินเบา เดี๋ยวคลิปจะนานนะครับเอารถดับเดี๋ยว ปิดแล้ว เราฟังเสียงเดินเบานะครับ เดินเบาเครื่องเงียบๆนะครับ ก็แบบนี้เลยครับเดิมๆโรงงานเลยท่อเดิมอะไรเดิมหมดเลย ก็เดี๋ยวจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ อาจจะเบิ้ลให้ฟังนะครับ เอาเดี๋ยวให้มาดูรอบก่อนดูรอบเครื่องทำงานนะ เดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟังนะเบิ้ลสุดครั้งเดียว ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณครับ